นั่นตัวอะไรนะขาเยอะแยะไปหมดเลย มาเป็นสัตว์เลี้ยงของฉันนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอยู่ในรองเท้าเนี่ย มีสัตว์อะไรให้เราจับบ้างนะ เฮ้ย นั่นอะไรขาวๆนะใช่ไข่กบหรือเปล่านะ ไปดูใกล้ๆแล้ว เฮ้ยอะไรวะเนี่ยไข่กบหรือเปล่าเนี่ย ตัวมันไปไหนนะ จะจับเอามาเป็นสัตว์เลี้ยงสักหน่อย สงสัยมันคงไปที่อื่นแล้วแหละ ไปหาอย่างอื่นมาจับเป็นสัตว์เลี้ยงแทนดีกว่า ลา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  เฮ้ยนั่นตัวอะไรนะขาเยอะแยะไปหมดเลยนี่มันตะขาบนี่นะเราเคยดูในสารคดีทำไมแกไม่ใส่รองเท้าล่ะเนี่ยหรือเพราะแกไม่มีตังค์ซื้อรองเท้าล่ะสิ <laughs> ฉันเริ่มรักแกขึ้นมาแล้วสิ มาให้ฉันจับเป็นสัตว์เลี้ยงซะดีๆนะ มาเป็นสัตว์เลี้ยงของฉันนะ เฮ้ย นี่ได้แล้วเจ้าตะขาบน้อยฉันจะดูแลแกอย่างดีเลย เรามานั่งดูทีวีกันนะเฮ้ยจะกัดฉันเหรอฉันไม่ให้แกกัดหรอกนี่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 อุ้ยขาก็เยอะเดี๋ยวฉันเปิดสารคดีตะขาบสาวให้ดูนะมาดูทีวีกันดีกว่าเนาะ สาวตะขาบเต็มไปหมดเลยขาวสวยหมวยอึมเลยเห็นไหม อุ้ยข้าศึกบุกสงสัยเมื่อเช้าพ่อเติ้ลเอานมบูดให้เรากินอีกแล้วแน่เลยอุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ยแกรออยู่นี่ก่อนนะเดี๋ยว ขอไปจัดการข้าศึกก่อนนะ อุ้ยอย่าหนีไปไหนนะอย่าหนีไปไหนนะเดี๋ยวมานะ อุ้ย อุ้ยอุ้ย
A few moments later.
สบายท้องแล้วไปหมดไส้หมดพุง เฮ้ยเจ้าตะขาบน้อยเฮ้ย แกหายไปไหนแล้วเนี่ย เจ้าตะขาบน้อยแกทิ้งฉันไปอีกแล้วเหรอเนี่ยฉันยังดูแลแกไม่ดีใช่ไหม ฉันคงดูแลใครไม่ได้จริงๆใช่ไหมเนี่ยเลี้ยงตัวอะไรกันหนีไปหมดเลย
จูเนียร์เป็นไรอย่างเงี้ยร้องไห้ทำไมเนี่ยอกหักใช่ไหม
ตะขาบอะดิมันหนีผมไปอีกแล้วอะพี่
ฮะ
เจ้าตะขาบน้อยอะสัตว์เลี้ยงของผมอะ
ใครบอกให้เอาตะขาบมาเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงมันอันตรายรู้ไหมถ้ากัดไปมันถึงตายเลยรู้ไหม
จริงเหรอพี่
ใช่ เอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่จะออกไปข้างนอกอ่ะเดี๋ยวพี่ซื้อสัตว์เลี้ยงมาให้เราเดี๋ยวรอให้รู้ไหมเดี๋ยวพี่มาแป๊บเดียว โอ้วันนี้ก็ร้อนจังเลย รองเท้าก็เล็กจังเลย สายละรีบไปดีกว่า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอยู่ในรองเท้าเนี่ย เฮ้ย อุ้ยโอ๊ยอะไรอยู่ในรองเท้าเนี่ยโอ๊ย อุ้ย โอ๊ยกัดว่ะโอ๊ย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  โอ๊ยโอ๊ย